ครับ จุดประสงค์ของเราในวันนี้คือ การให้แกนกลางลำตัวของเรานั้นบล็อกนิ่งในท่าทางต่างๆ มันเป็นในเรื่องของ conditioning หรือว่า coordination ของการสั่งการสมองของเราในการควบคุมท่าทางการเคลื่อนไหวด้วยเช่นกันนะครับผม เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าในการฝึกแต่ละคลิปเนี่ย เราไม่ได้มุ่งหมายแต่กล้ามเนื้อเพียงอย่างเดียว แต่เรามุ่งประสงค์ให้ระบบ ประสาทของเราได้เรียนรู้การเคลื่อนไหว ในแต่ละครั้งด้วยครับผม แขนขวาขาซ้ายนะทำให้เร็วและแรง โดยที่หน้าท้องบล็อกนิ่งไว้ อ่ะสามสองปั๊บ อ่ะพิยุทธแขนขาข้างเดียวกันเอาใหม่เอาใหม่โอเคใช่ต้องบล็อกนิ่งไว้มันคือการ
ใช่
anti rotation หยุดไม่ให้ลำตัวเราหมินเอ้ยหมุน <laughs> ไม่ให้ลำตัวไม่ให้ลำตัวเราหมินหยุด หยุดไม่ให้ลำตัวเราหมุน นะครับวันนี้เป็นคิวของแกนกลางลำตัวนะครับเราปรับโปรแกรมเล็กน้อย จากก่อนหน้านี้ที่เราฝึกกันนะครับเราเอาแกนกลางลำตัวมาขึ้นก่อน เราสมมุติว่าวันอาทิตย์เป็นวันที่เราฝึกหนักมาแล้วนะครับผมแล้วก็เราข้ามช็อตมาเป็นการฝึกแกนกลางลำตัวซึ่งในส่วนของแกนกลางลำตัวเอง มันก็ไม่ใช่แค่การ crunch หรือซิทอัพเพียงอย่างเดียวมันยังคงมีการแบ่งระนาบการฝึกหรือว่าการทำงานของกลุ่มกล้ามเนื้อเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะมีท่าไหนกันบ้างครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้นด้วยการนอนครับเหยียดขาตรง เออเหยียดเหยียดแขนตรง เหยียดแขนตรงแล้วใช้การถีบ แล้วขึ้นมา โดยที่แกนกลางลำตัวบล็อกนิ่งหลังไม่แอน เอาใหม่นะ ถูกข้างไหม ขึ้นมา นึกถึงเราถีบกับไฮนีขึ้นมานะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราดูครับแขนขวาขาซ้ายนะทำให้เร็วและแรง โดยที่หน้าท้องบล็อกนิ่งไว้ อ่ะสามสองปั๊บ อ่ะพิยุทธแขนขาข้างเดียวกันเอาใหม่เอาใหม่โอเค
ใช่
เอาใหม่พี่นนท์ยังงงอยู่อ่ะพี่นนท์พี่นนท์ปรับก่อน พี่นนท์ปรับก่อนแขนขวาขาซ้ายอ่ะพี่นนท์ทำทำช้าๆก่อนแขนขวาขาซ้ายพี่นนท์อ่าอึ๊บ
แขนขวาขาซ้าย
อ่า อ่าพี่ทอมได้ครับสวย หรือเพิ่มความเร็วนิดหนึ่ง พี่นนท์แขนขวาขาซ้ายพี่นนท์ทำช้าๆก่อน ทำช้าๆก่อน อ่าให้ให้คล่องก่อน พี่มันให้เร็วๆอีกครับ
กำลัง
กำลังกำลังจูนนะ
กำลัง
โอเค แขนอีกข้างหนึ่งต้องขึ้นมาตรง นะครับแขนอีกข้างหนึ่งต้องขึ้นมาตรง เหมือนกับการถีบและการยก พี่ทอมรู้สึกตรงไหนบ้าง
รู้สึก
สะโพก อ่า ให้แรงถีบมาจาก สะโพก ใช่ไหมครับนึกถึงท่าวิ่งของเรา หน้าที่ของแกนกลางลำตัวคือเสาหลัก ในการรักษาความมั่นคงในการเคลื่อนที่ เดี๋ยวเรามาปรับจังหวะหน่อยอ่ะของพี่ทอมเดี๋ยวขออนุญาตดูของพี่ทอมก่อนครับอ่ะให้พี่ทอมทำให้ดูคนเดียวก่อน อ่ะ จังหวะทีออกไปกับจังหวะดึงเข้ามา อ่า หน้าท้องบล็อกนิ่งไว้ โอเคพอ เร็วแรงเท่ากับ power เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเราเพียงแค่ทำให้รู้ว่ามันเคลื่อนไหวยังไง แต่สำหรับพี่นนท์ค่อยๆก่อนนะเร็วแรงเท่ากับ power มาพี่ทอมพร้อมเซตที่หนึ่ง ซ้ายขวาหนึ่ง สอง ยี่สิบครั้งนะครับผม หายใจเข้าดันท้องขึ้นกดหลังลงติดพื้นแขนขวาขาซ้ายสาม สองปั๊ม ปั๊ม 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 ปั๊มส้นเท้าไม่จำเป็นต้องติดพื้นนะครับปั๊ม เหยียดเข่างอเล็กน้อยจังหวะใกล้ถึงปั๊ม ปั๊ม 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 ปั๊มอีกครั้งแล้วปั๊ม ปั๊ม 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 ไป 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 เน้นเร็วแรง แล้วควบคุมแกนกลางลำตัวให้ได้จังหวะถีบถีบให้แรงนะครับอ่าแต่ไม่ต้องรีบ เร็วแรงแต่ไม่ต้องรีบเพราะยิ่งรีบแขนขาจะพันกันไหม อ่า ส้นเท้าไม่ต้องแตะพื้นนะครับ ถีบออกไปให้เร็ว ดีอ่าบางชุกเริ่มดีขึ้น อ่า พี่ทอมถีบลงล่างครับอย่าถีบขึ้นบนอ่าถีบแล้วให้ส้นเท้าเกือบถึงพื้น ไม่ไม่ต้องถึงพื้นก็พี่นนท์เกือบเกือบ ล็อกให้ได้อ่ะความรู้สึกเป็นยังไงบ้างบล็อกหน้าท้องไว้ได้ไหม ได้นะในส่วนของกล้ามเนื้อสะโพก บริเวณขอบกางเกงมีออกแรงไหม มีออกแรงไหม
กำลังนึกกันอยู่
ออกออกแรงถูกไหมบริเวณกล้ามเนื้อสะโพกของเราบริเวณขอบกางเกงด้านหน้าของเรา อ่า อ่า นะครับเพราะฉะนั้นหน้าท้องมันไม่ได้หมายถึงซิกแพคเพียงอย่างเดียว นะครับผมมันยังคงรวมไปถึงกล้ามเนื้อรอบลำตัวด้วยอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูท่าที่สองกันต่อนะครับ อ่ะลักษณะของแผง ชันเข่านะครับผมขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงลำตัวบล็อกนิ่งไว้สะบักไม่หุบเข้าหากันดันสะบักขึ้น ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้น งอเข่าเหยียดเข่างอเข่าเหยียดเข่าตัวบล็อกนิ่ง งอเข่าหลังไม่แอนอย่างนี้ม้วนก้นเก็บสะดือเกร็งหน้าท้อง ศีรษะ เอ่อ ท้ายทอยทรวงทรวงอกของเราแล้วก็ก้นอยู่ในแนวเดียวกัน งอเหยียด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  อ่ะ ไป ท่าที่สองนะครับผม อ่ะลองดูว่าในกรณีที่เข่าใกล้ตัวเรากับห่างตัวเราความหนักจะอยู่ประมาณไหน อ่ะยี่สิบครั้ง ก้นไม่ต้องขึ้นครับพี่ตอมก้นไม่ต้องขึ้นอ่านั่นแหละถูกต้องครับพี่ตอมอ่า อ่ะ พี่นนท์สไลด์ตัวมาด้านนิดนึงครับ ไม่ไม่ไม่ไอตัวขาอยู่ที่เหมือนเดิมครับแต่สไลด์แขนมาหน้า อ่านั่นแหละโอเคยกเข่าขึ้นครับพี่นนท์เหยียดเหยียดเหยียดขาตรง อ่าแล้วงอเข่า เหยียดขาตรงแล้วงอเข่าก้นต่ำอีกครับพี่นนท์ก้นต่ำอีก อ่าถูกต้องปึ๊บ พี่นนท์ศีรษะขึ้นมาเงยหน้าขึ้นเก็บคาง เก็บคาง อึ๊บอ่ายี่สิบครั้งสามสองเริ่มหนึ่ง ตัวบล็อกนิ่งไว้นะบางชุกก้นต่ำอีกอ่า ให้เป็นจังหวะนะแตะขึ้นแตะขึ้น ลำตัวบล็อกนิ่งไว้ก้นไม่ต้องขึ้นครับพี่หน่อย อ่าลำตัวบล็อกนิ่งไว้ โอเคพี่วุฒิได้พี่ทอมได้ พี่ม่อนบางชุกพี่นนท์ก้นยังโด่งขึ้นมานะก้นอยู่กับที่เลย เราแค่งอเหยียดงอเหยียด อ่า ไปพี่ทอมช้าๆพอพี่ทอมพอพี่ทอมคุมไม่ได้พี่ทอมจะเมาเลย <laughs> คือรู้สึกเมื่อยตรงไหนครับ
หน้าท้อง
อ่า
อืม
อ่าลองเอามือลูบลูบคำคำหน่อย อ่าเดี๋ยวระวังนึกเดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่ <laughs> พี่วุฒิกับพี่ทอมโอเคเลยอย่างนี้ แต่ของสามคนยังก็ปึ๊บแล้วลงปึ๊บแล้วลงเรายังไม่ได้ใช้ต้นขาด้านหลังช่วยแต่เราไปใช้ก้นยกมันเลยอาจจะยังไม่ปวดมาก เพราะนั้นมันก้นก็คือเหยียดแค่เข่า งอเหยียดงอเหยียดงอเหยียดก้นไม่ได้ขึ้นตาม ก้นไม่ได้ขึ้นตาม
เก่งเก่งหน้าท้องไว้
บล็อกหน้าท้องนิ่งไว้เลย
มีหน้าท้องเออมีหน้าท้องกับหน้าขา
อ่าถูกต้องครับมันเชื่อมโยงกันอยู่พี่นนท์ปึ๊บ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 
อ่า
ช้าๆตาม step เลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนึกถึงมีแก้วน้ำวางอยู่ที่หลังเราตอนนี้ แล้วก็พยายามปรับศีรษะให้ตรงด้วย เพราะเวลาเราวิ่งเราจะโถมศีรษะเราลงด้านหน้าถ้าเราไม่ได้ปรับในการฝึกของเรา โอเคพุทธเก็บค้างนิดหน่อย เตรียมสามสองเริ่มเหยียดงอเหยียดงอเหยียดงอ ไปก้นนิ่งไว้ อ่า ช้าๆมังจุก งอเหยียดงอเหยียด โอเค เหยียดขึ้นด้านบนเลยครับพี่หน่อย อ่านั่นแหละ อ่าใช่ยกขึ้นเฉพาะขาหนักขึ้นไหม โอเคดีบล็อกเองไว้ ก้นไม่ขึ้นนะครับโอเคพี่ทอมสวยครับ อ่าพี่ก้อยก้นลงอีก อ่านั่นแหละม้วนเข้ามา เหยียดขาตรงงอเข่าลงเหยียดขาตรงงอเข่าลง ในท่าที่สามนะครับใน side plank นะครับ ชันขา อ่าเอาเอาฝั่งขวาก่อนนะแล้วก็ชัน ชันขาขวานะครับเหยียดตรง มือยกขึ้นมาแล้วแทงเข่า เหยียด เหยียดหลังไม่ต้องแอนนะ ลำตัวตรงกับมือรวมๆแทงศอกมา เหยียดอัพมามานะครับ ฝั่งด้านหลังด้านล่างของเราเกร็งหน้าท้องไม่ให้ตัวเราย่อขึ้นนะครับผมฝั่งด้านบนทำดริลนะครับผม อ่ะโอเค พับขาด้านล่างเหยียดขาบนตรง เหยียดแขนลำตัวตรงสะโพกไปด้านหน้าครับพี่ตอบ ดันสะโพกไปด้านหน้าอ่ะลำตัวตรง ใบหูหัวไหล่สะโพก แล้วก็ข้อเท้าในจังหวะที่เราเหยียดตรง พยายามเคลื่อนที่ให้เป็น power ก็คือเร็วแรงบึ้มถูกต้องครับพี่ แต่จังหวะถีบไปหลังคุมไม่ได้อยู่ครับพี่คุมไม่ได้ด้วยอย่าไปสะบัดอย่างนั้นครับเหยียดแล้วคุมไม่ได้อ่ะ มันมันมันอาจจะยังไม่มีน้ำหนักนะคลาสต่อไปจะได้ใช้ยางยืดกัน นะครับเป็นการเพิ่มความยากความซับซ้อนจาก ช่วงสองคลิปที่ผ่านมาที่เราได้ฝึกในลักษณะของ on floor หรือว่า ท่าตั้งคาน กับอีกท่านึงก็คือ dead bug ก็คือนอนหงายนะครับนั่นคือพื้นฐานของการต่อยอดมาสู่ในคลิปนี้นะครับผม พี่นนท์ตามองตรงตามองตรงอ่ะพยายามรักษาแนวกระดูกสันหลังของเราให้ได้ด้วย นะครับกระดูกสันหลังของเราต้องมีความมั่นคง บล็อกท่านิ่งวิ่งไว้นะครับ ข้อศอก ใกล้ชิดหัวเข่า ตะแคงเหยียดแขนตึงขาตรงสะโพกดันมาด้านหน้าใบหูหัวไหล่ สะโพกต้องอยู่ในแนวเดียวนะครับ กับข้อเท้าที่เราเหยียดออกไป อ่าตรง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  ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง โฟกัสตรงไหน
สะโพกหน่อย
สะโพก
เพื่อพวก
พิวุฒโฟกัสตรงไหนเมื่อกี้
ข้าง
ด้านข้างคุณยุก
ลำตัวข้างเออ
ด้านข้าง
อ่าไอฝั่งที่ถีบมีไหมมีความรู้สึกไหม
มีมีหน้าขานิดหน่อย
อ่าพี่ตองครับตรงไหนเอ่ย
สะโพกสะโพกกับหน้าท้องเนี่ย
หน้าท้องนะครับ
หน้าท้องอยู่ด้วย
อ่ะ
ต้องเกร็งหน้าท้อง
โอเคเดี๋ยวท่าต่อไปนะครับเริ่มต้น จากการตั้งคานนะครับ มันก็เก็บสะดือเกร็งหน้าท้องยกเข่าขึ้นมา บิดไป ซ้ายก่อนแทงเข่า บิดไปซ้ายแทงเข่า บิดไปซ้ายแทงเข่าบิดไปซ้ายแทงเข่าบิดไปซ้ายแทงเข่า นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า จะเคลื่อนไหวได้หรือเปล่านะครับ
มันอันนี้ new arrival
บางคนอาจจะงงว่าทำไมต้องมีท่านี้นะครับผม
ท่านี้ ไม่เคยเห็นดี
เนื่องจากว่าในกลุ่มของหน้าท้องนะครับผมมันมีการ rotation หรือว่าการ transverse นะครับผมในส่วนของด้านล่างกับ oblique ด้านข้างของเราเพราะนั้นเราต้องการให้มันบล็อกท่านิ่งและก็มีการเคลื่อนไหวครบระนาบของหน้าท้องให้มากที่สุดมิฉะนั้นแล้วฝั่งไหนหรือกลุ่มกล้ามเนื้อใดที่มันไม่ใช้งานมันก็จะอ่อนแอโดยปริยายและจะเสี่ยงต่อการบาดเจ็บได้ครับผมวิธีเตรียมชันเข่ายกหัวเข่า บิดไปทางด้านซ้าย อย่างครับพี่นนท์อ่ะบิดไปทางด้านอ่ะถูกต้องครับพี่วุฒิอ่ะ อ่ะ
เออ นั่นแหละมันตรงใจ
อ่ะ ยังครับพี่ต้อมยังยังพี่ต้อมขออนุญาตหันหน้ามานี่โอเค อ่ะพี่ต้อมเกือบถูกครับอ่ะถูกแล้วถูกแล้ว
ลองไม่ถูก
เออก็เดือเฟสเลย กายจะต้องต้องเปิดล็อกตอนนี้พี่ต้อมอ่ะพี่มันได้
<laughs> ล็อกไว้เลย อ่าแลดีแลดี
อ่า อ่าได้ อ่า นะครับให้มันรู้สึกช่วงลำตัวด้านข้าง กับสะโพกในการบิดหมุน อ่าพี่ต้อมได้แต่ว่าแทงเข่าแทงเข่าให้ผ่านลำตัวไปเลย เห็นไหมแทงเข่าให้ผ่านลำตัวไปเลย
คิดซี่ไหม
วาง บิด วางบิด อ่าพี่นนท์ได้แล้วอ่า ต้องไม่บิดหลังส่วนล่างนะอ่าบิดลำตัว อ่าพี่มอนได้แล้วโอเคพี่ทอมได้แล้ว อ่ายี่สิบครั้งสามสองเริ่มไม่ต้องหยุดแล้ว ไม่ต้องหยุดแล้วหนึ่งช้าช้าไม่ต้องรีบครับคุมการเคลื่อนไหวได้ ใจเย็นไม่ต้องใจเย็นคุมให้ได้ด้วยเร็วแล้วต้องคุมให้ได้ด้วย อ่าเอาเอาขาออกมานิดนึงครับพี่วุฒิอ่าเอาขา พี่นนท์ช้าๆไม่ต้องรีบครับ เรารีบเราต้องรู้ตัวคุม ท่าทางให้ได้ ได้ ช้าๆ อึ๊บ โอเค ท่าสุดท้าย ให้ ชันเหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะมาหัดคานกันนะครับผมเราจะมาหัดคานกันขวา ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายแล้วถอยหลัง ซ้ายขวาซ้ายขวา หน้าหน้า
ยิงใหญ่เลยขนาด
หน้า
<laughs> ทำตาที่มองว่าสไปเดอร์แมน
หน้า หน้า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 
กำลังเกาะผนังตึกอยู่
อ่าแต่ลำตัวเห็นไหมลำตัวเราจะไม่ได้โยกอย่างนี้
เกาะผนังตึกอยู่
อ่าลำตัวบล็อกนิ่งไว้อ่าโอเค ลองดูกัน
ไปเวน
นะครับ นะครับ จุดประสงค์ของเราในวันนี้คือ การให้แกนกลางลำตัวของเรานั้นบล็อกนิ่งในท่าทางต่างๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยครับผม
แขนขวาขาซ้าย
อ่าขวาซ้ายขวาซ้าย พอกลับก็ ซ้ายขวาซ้ายขวาอ่า ถูกไหม
ดูที่ใครจะเป็นสไปเดอร์ได้บ้าง
อ่า อ่าเดี๋ยวลองอ่าลองหาจุดลองหาจุดก่อน
เออ มันเป็นฐานสไปเดอร์ปีนตึกกันนะ
อ่าได้ใช่ไหมพี่ต้อมเหมือนพี่ต้อมแขนขวาไปพร้อมกันนะ หรือเปล่า
มีทอมบึ้งอะตัวใหญ่
อ่าเดี๋ยวเอาใหม่นะขออนุญาตอ่ะทำช้าๆก่อนโอเค แขน ขวาขาซ้ายปึ้ง แขนซ้ายขาขวาปึ้ง แขนขวาขาซ้ายปึ้ง แขนซ้ายขาขวาปึ้ง แขนขวาขาซ้ายปึ้ง แล้วก็กลับกลับยังไงเอ่ย ขาซ้ายแขน ขวา ปึ้ง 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 ปึ้งปึ้งปึ้ง ปึ้ง
สไปเดอร์แมน
อ่ะ พี่นนท์ครับพี่นนท์ครับเคลื่อนที่ด้วย <laughs> ปึ๊บ ช้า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 พี่นนท์ไม่ต้องรีบครับพี่นนท์ ช้าช้า อ่า มันจะเป็นการเพิ่มความซับซ้อนขึ้นเล็กน้อยนะครับผมถึงปานกลาง นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการคือ การตระหนักรู้ awareness ว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่แขนขาเป็นยังไงพี่นนท์ไกลไปได้พี่นนท์ค่อยๆ <laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆมันเป็นในเรื่องของ conditioning หรือว่า coordination ของการสั่งการสมองของเราในการควบคุมท่าทางการเคลื่อนไหวด้วยเช่นกันนะครับผม เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าในการฝึกแต่ละคลิปเนี่ย เราไม่ได้มุ่งหมายแต่กล้ามเนื้อเพียงอย่างเดียวแต่เรามุ่งประสงค์ให้ระบบ ประสาทของเราได้เรียนรู้การเคลื่อนไหว ในแต่ละครั้งด้วยครับผม อ่ะอ่าพี่ทอมไม่เอาเสือแล้วอ่าออกนอกเสือแล้ว
จะได้ไม่ต้องไปจำกัดมันใช่ไหม
อ่าปึ๊บ ใจเย็นใจเย็น
แค้นแค้น
ยึบใจเย็นใจเย็น อ่ะ
เออ
อ่า อย่างที่บอกนะครับผมในส่วนของ การฝึกซ้อมนะครับ มันอาจจะ ไม่ได้เกี่ยวกับการวิ่งโดยตรง แต่มันเกี่ยวกับฟังก์ชันในร่างกายเรานะครับผมที่ต้องทำงานให้ครบทุกระนาบฟังก์ชันให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อที่จะส่งเสริมให้เกิดประสิทธิภาพในการ ฝึกซ้อมกีฬาวิ่งที่ดียิ่งขึ้นนะครับผมเป็นการสร้างเสริมนะครับผมในส่วนของ core body แกนกลางลำตัว ให้ครบทุกระนาบในการเคลื่อนไหวทั้งในส่วนของระนาบ sagittal plane นะครับผม frontal plane แล้วก็ transverse plane หน้าซ้ายและก็ล่าง รวมไปถึงการให้แกนกลางลำตัวของเรานั้นได้ทำงานครบฟังก์ชันของการเคลื่อนไหวให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพในการวิ่งและลดอัตราเสี่ยงหรือว่า ความบาดเจ็บในการใช้ชีวิตประจำวันรวมไปถึงในการเล่นกีฬาด้วยครับก็ถ้าผมคิดเห็นอย่างไรจากคลิปนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเรานะครับ Sport Science By Coach Son และเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ